الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทั้งหลายครับ ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ยังเมตตาพวกเรา ให้พวกเรานั้นยังมีลมหายใจ ยังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนอยู่ในเดือนอันมีเกียรติเดือนที่มีคุณค่าเดือนที่มีความประเสริฐเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่ตัวเราจะได้แสวงหาเพื่อที่ตัวเราจะได้มุ่งมั่นกระทำในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความเมตตาได้รับกับความเอ็นดูได้รับกับการอภัยโทษและได้รับกับความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นคือความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนั้นจะต้องแสวงหาให้ได้ เพราะเมื่อไรก็ตามท่านพี่น้องครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะชี้ทางนำให้แก่พวกเราอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงช่วยเหลือในการงานต่างๆของเราอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงอยู่ร่วมกับพวกเราในเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่เราไม่มีความสามารถในสิ่งที่เราเจอปัญหาในสิ่งที่เรามีแต่ความทุกข์พระองค์จะปัดเป่าสิ่งต่างๆให้พ้นจากเราอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องเราจะคุ้มครองเราจะเมตตาเราใช่ไหมครับเวลาที่เรายกมือขอดุอาอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับเวลาที่เราขอความคุ้มครองอัลลอฮฺตะอาลาจะปกป้องและรักษาเรานี่คือเป็นผลมาจากอะไรเป็นผลมาจากความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเราทุกคนจะต้องแสวงหาทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราแล้วใครล่ะพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักคนเหล่านั้นบ้างอัลลอฮฺบอกไว้ในกุรอานนะครับอัลลอฮฺบอกไว้ในกุรอานหลายอายะห์ด้วยกันนะครับดังอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่าวะอันฟิกูฟีซะบีลิลลาฮิวะลาตุลกูบิอัยดีกุมอิลัตตะฮลุกะวะอะฮซินูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุฮซินีนอัลลอฮฺบอกว่าและสู่เจ้าทั้งหลายจงบริจาคทานในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้โยนตัวของพวกเจ้าไปสู่ความพินาศและจงทำความดีแท้ที่จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่กระทำคุณงามความดีฉะนั้นนี่คือคนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองใครพี่น้องอัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะยุฮิบบุตตะวาบีนวะยุฮิบบุลมุตะฏอฮิรีนแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาคนที่กลับเนื้อกลับตัวแปลว่าเมื่อทำความผิดแล้วขออภัยโทษเตาบัตตัวผินหลังหันหลังให้กับความชั่วเสียใจ และตั้งมั่นว่าจะไม่กลับไปทำความผิดเหล่านั้นและก็สัญญากับอัลลอฮ์ว่าฉันจะไม่ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นอีกแล้วกลับเนื้อกลับตัวกับอัลลอฮ์ตะอาลาสองอัลมุตะฏอฮิรีนใครพี่น้องคนที่ชำระล้างให้สะอาดชำระล้างอะไรชำระล้างหัวใจของเขาให้สะอาดสองชำระล้างร่างกายของเขาให้สะอาดให้พ้นจากนะญิสให้พ้นจากสิ่งสกปรกฉะนั้นคนสามกลุ่มนี้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักเขาใครอีกพี่น้องอัลลอฮ์บอกบะลามันเอาฟาบิอะฮดิฮิวัตตะกออัลลอฮ์บอกไม่ใช่เช่นนั้นใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่เขารักษาคำมั่นสัญญาให้คำมั่นสัญญาไว้แล้วรักษาอย่างดีและเขาก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตตะกีนอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงสี่แล้วนะห้าอัลลอฮ์บอกฟะอิซาอะซัมตะฟะตะวักกัลอะลัลลอฮ์อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีนเมื่อเจ้าตั้งใจและตั้งมั่นแล้วนะครับก็จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้ที่จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่มอบหมายการงานต่างๆกับพระองค์หกอัลลอฮ์บอกว่าอินฮะกัมตะฟะฮกุมบัยนะฮุมบิลกิสติหากว่าเจ้าตัดสินเรื่องราวในระหว่างพวกเขาเจ้าจงตัดสินเรื่องราวต่างๆด้วยความยุติธรรมอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาคนที่มีความยุติธรรมใครอีกพี่น้องอัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะยุฮิบบุลลซีนยุกาติลูนฟีซะบีลิซัฟฟันกะอันนะฮุมบุนยานุมมัรซูสอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พวกเขาตั้งแถวเรียงรายประหนึ่งเหมือนกับอะไรพี่น้องประหนึ่งเหมือนกับอาคารที่แข็งแกร่งฉะนั้นนี่คือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักใครอีกพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์มุฮัมมัดจงกล่าวว่าหากว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี ให้ปฏิบัติตามฉันปฏิบัติตามใครปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮบิบกุมุลลอฮ์เมื่อนั้นอัลลอฮ์จะรักพวกเจ้าวะยักฟิรละกุมและพระองค์ก็จะอภัยในความผิดให้กับพวกเจ้า ฉะนั้นนี่คือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานคนเหล่านี้อัลลอฮ์ตะอาลาจะรัก ฉะนั้นแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายแล้วเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลารักแล้วเป็นยังไงครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า อินนัลลอฮะตะอาลากาลอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้บอกว่ามันอาดาลีวะลียันใครก็ตามนี่คำพูดใครพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหะดีษกุดซีอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับคนที่ฉันรักคนที่ข้ารักฟะกัดอาดันตุฮูบิลฮารบิแท้จริงข้าได้ประกาศสงครามกับคนเหล่านั้นแล้วแล้วต้องทำยังไงที่ถึงจะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลารักเราพี่น้องอัลลอฮ์บอกว่าวะมาตะกัรบะอิลัยยะอับดีบิชัยอินอะฮับบะอิลัยยะมิมมัฟตะรัตตุฮูอะลัยมิมมัฟตะรัตตุอะลัยฮิ อัลลอฮ์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่บ่าวของข้าจะกระทำแล้วจะเข้าใกล้ชิดกับข้าและเป็นสิ่งที่ข้ารักมากยิ่งไปกว่าสิ่งที่ข้าได้กำหนดให้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเขาเช่นอะไรละหมาดฟัรดู5เวลาซะกาตศีลอดในเดือนรอมฎอนการทำฮัจญ์เห็นไหมสิ่งต่างๆมากมายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เป็นสิ่งที่เป็นฟัรดูหรือเป็นสิ่งที่เป็นวาญิบจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะรักมากที่สุดแล้วอัลลอฮฺก็บอกว่าวะมายะซาลุอับดียะตะกรบุอิลัยยะบินนาวาฟิลฮัตตาอุฮิบบะฮู แล้วอัลลอฮฺก็บอกว่าและบ่าวของข้าเมื่อเขาทำในสิ่งที่เป็นฟัรดูครบถ้วนแล้วเขายังคงทำในสิ่งที่เป็นนาวาฟิลนาวาฟิลคือสิ่งที่เป็นซุนนะห์ที่เป็นมุสตะฮับที่รอซูลส่งเสริมให้กระทำเขายังคงรักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นยังคงทำอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งว่าข้ารักเขาใช่ไหมสองสิ่งหนึ่งฟัรดูและสิ่งที่เป็นซุนนะห์แล้วอัลลอฮ์ก็บอกฟาอิดาอะฮบับตุฮูแล้วเมื่อใดที่ข้ารักเขาแล้วกุนตุซะมะฮุลลซียัสมะอุบิฮข้าจะเป็นหูให้สำหรับเขาไว้ฟังแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยเหลือในการฟังของเราอัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยเหลือให้เราได้ฟังในสิ่งที่ดีๆและจะปกป้องหูของเราให้พ้นจากการฟังในสิ่งที่ไม่ดีวะบะซอเราะฮุลลซียุบซิรุบิฮแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือในการมองของเราในการมองในสิ่งที่ดีในการมองอัลกุรอานมองสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสร้างและพินิจพิจารณาใคร่ครวญแล้วมันก็จะปกป้องสายตาของเราให้พ้นจากการมองในสิ่งที่ไม่ดีวะยะดะฮุลลตียุบติชุบิฮิบิฮาแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะช่วยเหลือในมือของเราเวลาที่เราจะใช้มือจับในสิ่งที่ดีและปกป้องมือของเราให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ดีวะริจละฮุลลตียัมชีบิฮาและจะช่วยเหลือเท้าของเราเวลาที่เราเดินไปไหนอัลลอฮ์ตะอาลาจะช่วยเหลือให้เราได้รับความสะดวกได้รับความง่ายดายให้เดินไปบนหนทางที่ถูกต้องและปกป้องเท้าของเราให้พ้นจากการเดินไปยังหนทางที่ผิดแล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าวะอินซะอาลานีละอุอติยันนะคนแบบนี้นะหากว่าเขาขอข้า ข้าจะให้เขาอย่างแน่นอนละอุติยันนะอัลลอฮ์ใช้คำว่านูนัตเตากีดเป็นการเน้นย้ำว่าจะให้คนอย่างนี้อย่างแน่นอนวะละอินิสตะอาซะนีละอุอีซันนะและหากว่าเขาขอความคุ้มครองต่อข้าข้าก็จะคุ้มครองคนแบบนี้อย่างแน่นอนใครพี่น้องคนที่อัลลอฮ์ตะอาลารักแล้วเมื่ออัลลอฮ์รักเราแล้วไม่ได้หยุดอยู่ที่อัลลอฮ์เพียงผู้เดียวนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะเรียกญิบรีลอัลลอฮ์จะเรียกมาลาอิกะฮ์แล้วเรียกมาลาอิกะฮ์ที่เป็นนายมาลาอิกะฮ์ที่มีความประเสริฐที่สุดคือญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าที่นำวะฮีจากอัลลอฮ์มาให้บรรดานบีและบรรดารอซูลดังที่ปรากฏในหะดีษที่ท่านรอซูลบอกว่าอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะอับดันดะอาญิบรีลอัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อพระองค์รักบ่าวคนไหนพระองค์จะเรียกญิบรีลมา เรียกญิบรีลมาแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะกล่าวบอกว่าอินนีอุฮิบบุฟุลานันฟะอะฮิบบะฮูญิบรีลข้ารักบ่าวคนนี้ เจ้าจงรักเขา เจ้าจงรักเขาท่านรอซูลบอกว่าฟะยุฮิบบูญิบรีลพออัลลอฮฺสั่งแล้วญิบรีลก็รักบ่าวคนนั้นซุมมายูนาดีฟิสสมาพอญิบรีลรักคนคนนั้นแล้วญิบรีลก็จะเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นเนี่ย ฟะยะกูลแล้วก็จะกล่าวบอกว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุฟุลานันฟะอะฮิบบูฮูอัลลอฮฺตะอาลาทรงรักบ่าวคนนี้พวกเจ้าจงรักเขาด้วย พวกเจ้าจงรักเขาด้วยฟะยุฮิบบุฮูอะฮลุสสมาเมื่อนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์ที่อยู่บนชั้นฟ้าก็จะรักบ่าวคนนั้นซุมมายูดะอุละฮุลกบูลุฟิลอัรฎ์และอัลลอฮฺและท่านรอซูลก็พูดบอกว่าพอบรรดามาลาอิกะฮ์บนชั้นฟ้าต่างรักคนคนนี้แล้วเมื่อนั้นคนที่อยู่บนหน้าแผ่นดินก็จะรักคนคนนี้ด้วยเวลาที่คนคนนี้ทำอะไรเขาก็จะได้รับเป็นการตอบได้รับการตอบรับคนจะเชื่อคนจะรักในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ กับคนคนนั้นเป็นการพิเศษฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือใครพี่น้องคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักและเราล่ะ ทำได้ไหมทำได้เพราะอะไรพี่น้องเรายังมีชีวิตนี่ ใช่ไหมเรายังมีชีวิตเราเป็นผู้ศรัทธานี่เราได้เปรียบแล้วเราเป็นผู้ศรัทธาเราเป็นคนที่มีอีมานและเรายังมีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรายังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนฉะนั้นเดือนนี้ให้เราพยายามทำการงานที่ทำแล้วจะทำให้เราได้เข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานที่จะทำให้เรานั้นทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเราฉะนั้นนี่เป็นโอกาสอันดีพี่น้องในการที่เราจะตักตวงคุณงามความดีตักตวงการงานที่ทำไปแล้วมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเราทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์สุดท้ายนี้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเรานั้นเป็นคนที่สำนึกผิดและยอมรับในสิ่งที่เราทำแล้วมา ส่วนชีวิตที่เหลือให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจและพยายามที่จะรักษาและจะปฏิบัติในสิ่งที่มันจะทำให้เรานั้นได้รับกับความรักและความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม